สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Unlimited เรื่องเล่าข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุดคุณสันตติกุลได้มีการโพสต์คลิปและก็ได้โพสต์ข้อความลงในกลุ่มพลังบวก วี หนึ่ง โดยได้โพสต์คลิปที่ว่า ผมไม่ถูกตัดใช้ผลชันสูตรหมาแทะเส้นผมใช้พยานผู้เชี่ยวชาญนะครับ คนแจวเรือ คุณสันยังได้มีการโพสต์ข้อความที่ว่า คลิปจากป้อมคนมองข่าวคลิปนี้น่าสนใจมากๆพูดถึงสภาพศพหลังการเสียชีวิตที่ผิดปกติน่าสงสัย และหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์เกี่ยวกับการตัดเส้นผมและรอยเท้าของใครบางคน ผมถอดเนื้อความจากคลิปมาให้อ่านกันนะครับ พร้อมกับแนบคลิปมาให้ชมกันด้วย สภาพศพหลังการตายคุณไม่รู้สึกว่าผิดปกติหรือไม่ คนแจวเรือหรือทนาย ขอถามผู้เชี่ยวชาญในซีดีหกชุดของคุณ การเปลี่ยนแปลงสภาพหลังการตายไม่ว่าจะเป็นการแข็งตัวของกล้ามเนื้อ เส้นเอ็นการตกและการเคลื่อนที่ของลิวิดิตีการตกของเม็ดเลือดแดงตามแรงโน้มถ่วงของโลก รอยประทับการยุบตัวขบวนการเน่าของร่างกายสภาพศพที่บิดผิดรูปข้อมูลต่างๆเหล่านี้คุณไม่สังเกตบ้างเลยหรือคนแจวเรือ เส้นขนที่พบในจุดพบศพ พิสูจน์หาเจ้าของได้นะคนแจวเรือ มีเส้นขนที่ระบุความเป็นเจ้าของได้ ในสถานที่พบศพ รวมถึง ดี เอ็น เอ ของผู้ตายที่ไปตกอยู่ในรถยนต์ส่วนตัวของจำเลย ซึ่งมีหลังคารั้วรอบขอบชิดไม่ปลิวแน่นอน นั่นไม่ผิดปกติใช่ไหมคนแจวเรือ มีของใช้ของมีคมประเภทโลหะตัดเส้นผมผู้ตายนะคนแจวเรือ คนแจวเรือคุณบอกว่าเส้นผมไม่ถูกตัดหรอ ใช่หรอ เอาเป็นว่ามันเป็นความผิดของหมาตัวหนึ่งที่มีร่างกายแข็งแรงกำยำขาหน้าทรงพลังสุดๆหลอกล่อให้ผู้ตายเดินตามแล้วทิ้งเธอไว้ให้เธออดอาหารจนตาย จากนั้นหมาก็วิ่งไปวิ่งมาแล้วก็กลับไปแทะเส้นผมของเธอด้วยฟันหน้าอันแหลมคมใช่หรอคนแจวเรือ คนแจวเรือคุณรู้ไหม เมื่อตรวจสอบด้วยกระบวนการแสงซินโคตรอนเรากลับพบอนุภาค ของโลหะบนเส้นผมที่ถูกตัดแต่ไม่พบขี้ฟันหมาตัวนั้นเลย รอยเท้าที่พบเป็นรอยเท้าของหมาหรอ คนแจวเรือ ยังไม่พอนะคนแจวเรือไอ้หมาชั่วตัวนั้นยังใช้ขาหน้าอันทรงพลังลากศพและเคลื่อนย้ายศพไปทีละจุดทีละจุดเพื่ออำพรางและทิ้งไว้บนภูเหล็กไฟ มีหน้าล่ะหมาตัวนั้นถึงได้ทิ้งรอยกีบเท้า ทั้งขาหน้าขาหลังไว้ชัด ร่องรอยที่พบมันเป็นง่ามเท้าหมาชัดเจน งั้นก็คงเป็นที่แน่แท้แล้วว่า ขนสามเส้นที่พบในกางเกงของผู้ตายนั้นเป็นขนของสัตว์ประหลาดหมา ส่วนทางด้านของช่อง YouTube ป้อมคนอ่านข่าวก็ได้มีการโพสต์ข้อความลงในชุมชนช่อง YouTube โดยได้โพสต์ข้อความที่ว่า คำขอท้ายฟ้องคดีฆาตกรรมไม่เหมือนคติสอนใจท้ายหนังสือนิทานอ่านให้ดีครับจำเลย สวัสดีจำเลยคุณมีทักษะในการอ่านหนังสือพอสมควรใช่ไหมครับ อ่านออกสะกดคำเป็นเข้าใจความหมายได้เป็นอย่างดีใช่ไหมครับ คุณเคยตั้งใจอ่านคำขอท้ายคำฟ้องบ้างหรือยังหรือแค่อ่านผ่านๆไปเพราะไม่อยากคิดอะไรมากลองทำสมาธิดีๆตั้งใจอ่านดูอีกสักครั้งสิครับเพื่อจะได้ตัดสินใจอะไรได้ดีขึ้น ทุกกรรมสถานหนักอ่านและจำให้ขึ้นใจครับจำเลย คำขอท้ายฟ้องคดีฆาตกรรมไม่เหมือนคติสอนใจท้ายหนังสือนิทานอ่านให้ดีครับจำเลย หลังจากที่โพสต์นี้นั้นได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียล ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นโดยบอกว่า จำเลยหัดแยกแยะระหว่างคำขอท้ายฟ้องกับคดีกับคติสอนใจท้ายนิทานเป็นยังไง แอดต้องเปรียบเทียบขนาดนี้สุดยอด จำเลยเอ้ยกรรมมันเที่ยงเสมอและกรรมนั้นให้ผลไม่ผิดตัว จงสำนึกผิดในกรรมไม่ดี รีบเร่งทำแต่กรรมดีเถิดจำเลย ตอนนี้ผมคิดว่าทีมแจวเรือน่าจะเครียดกว่าจำเลยเสียอีกเพราะจะหาวิธีกล่อมจำเลยให้สารภาพ อย่างไรได้ แล้วยังจะหาบันไดลงอีกน่าสงสารคนแจวเรือ จำเลยมันตีความไม่ออกหรอกมันอวดฉลาดขนาดคำว่าน้ำเต็มแก้วมันยังตีความหมาย ว่าแต่พยายามทำตัวให้น้ำล้นแก้วอยู่เสมอมันสอน เอฟ ซี มัน ผมไม่อยากจะคิดเลยครับ ถ้าแอดเป็นขุนศึกในสงครามวิธีการรบจะแยบยลขนาดไหนสุดยอดครับ กรรมใดใครก่อกรรมนั้นย่อมคืนสนองโชคดีนะจำเลย มันเก่งมันกลางมันคงไม่อ่านในสาระสำคัญเช่นนั้นแน่ค่ะ ปล่อยมัน ปล่อยมันไปให้มันชะล่าใจ คนอย่างมันไม่มีวันสำนึก จำเลยเป็นถึงนักศึกษานิติศาสตร์นะครับแต่อ่านหนังสือหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้เห็นวันๆอยู่แต่ไซต์งานก่อสร้าง สุดยอดสุดยอดทุกๆคลิปกระเทือนไตอีหลี นายสุดยอดไม่จริงตรงไหนเอาปากกามาวงสิเรารักนายเราจะเดินตามนายไปทุกๆคลิปป้อมนายเยี่ยมเข้มเข้มขึ้นเรื่อยๆจนจำเลยมันร้อนรนอดรนทนไม่ไหวเอาความจริงจี้ไปในหัวใจของจำเลย มันจะมีเปล่าคำว่าละอายต่อบาปที่ได้ก่อไว้กับเด็กหญิงตัวน้อยๆอายุแค่สามขวบที่ไม่มีทางจะหนีไปไหนได้เพราะความเชื่อใจไว้ใจ ในคำที่เด็กหญิงเรียกได้สนิทปากว่าลุงป้า จำเลยคุณใจร้ายมากๆขอบอกขอให้คุณตายตกไปตามๆกันคนเลวๆ มันปึกมันอ่านแล้วไม่เข้าใจค่ะในโลกแห่งความเป็นจริงมันกำลังทรมานกับการกระทำของมันจำเลย มันกำลังตีความตัวบทไม่แตกมั้งคะ หรือไม่ก็แกล้งทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้หลอกตัวเองไปวันๆ เรียนกฎหมายแต่อ่านหนังสือเรียนไม่ถึงหกบรรทัด ไม่เวลาอ่านจ้าเดินสายอยู่ สงสัยคงรีบไปอ่านใหม่ๆซ้ำๆเลยค่ะ จำเลยคงตีความไม่แตกต้องลงท้ายว่าสามเข็ม ประชาชนทุกๆคนได้ติดตามคดีของน้องชมพู่ตัวน้อยๆเราขอฝากช่องของปอมให้กระจายกระจายไปให้ไกลๆเพราะเป็นช่องที่มีคุณภาพจริงๆมีแต่ความจริงที่เราสัมผัสได้อิหลีจ้าขอฝากช่องนี้ด้วยจ้าจนกว่าคดีนี้จะสิ้นสุดแบบสุดๆตายตกไปตามๆกันป้อมเรารักนาย